นะครับ นะฮะ มื้อค่ำนะครับ ปลาจ้า เหมือนคุ้นๆเคยกินแล้วหรือเปล่าแบบนี้ อาหารมันวนมาซ้ำกันอีกแล้วหรือ นะครับ ใช่ไหมครับ ปลานี่เหมือนเราซ้ำกันนะ คืนที่สองใช่ไหม เพราะว่าเมื่อคืน อ่า มื้อเมื่อวานตอนคืนผมได้เป็น เป็นเนื้อ ใช่ไหมครับ วันนี้วันที่ห้า ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็น อ่า พัฟเฟอร์พาสต้า วนกลับมานะครับ ก็คือ สาม วันอาหารก็คือจะวนๆมาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นเซต A นะครับ ผมดูในใบนั่นแหละ พอได้อยู่ครับ สาม วันอาหารวนกลับมาเมนูเดิมๆทีนึง ก็แสดงว่าภายใน สาม วันเนี้ย ผมจะต้องทานมาม่า มื้อค่ำหนึ่งมื้อ เพราะผมทานเนื้อไม่ได้ ทำไมข้าวมีกลิ่นแล้ววะ วันนี้ขนาดกินไม่ดึกมากนะครับ เกือบเที่ยงคืน นี่ครับ ปลาเป็นปลาในซอสมะเขือเทศนะฮะ รสชาติคล้ายๆปลากระป๋อง แต่ผมจำได้แล้ว ให้เนื้อปลาไม่เยอะ มีประมาณ สามสี่ ชิ้นใหญ่ๆนะครับ ขอข้าวอาจจะกินไม่หมด นะครับ อันนี้เป็นมื้อของวันที่ห้านะฮะ มื้อค่ำนะครับ มื้อที่สามของวันที่ห้าแล้ว อยากออกไปไวๆ แต่ถึงออกไปได้นะครับ มันก็ยังไม่ได้ใช้ชีวิตได้ปกตินะครับ ดูจากผู้คนอะไรแล้วก็ยังลำบากอยู่นะฮะ เอาจริงอยู่เมืองไทยน่าจะสบายกว่านะครับ กักตัวแค่ สิบสี่ วันนะครับ มาจากต่างประเทศก็กักตัวโรงแรมที่เขาจัดไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเสี่ยงเดินทางนอกพื้นที่ก็กักตัวที่บ้านได้ ที่ผมมาก็เพราะว่า วัคซีน เพราะว่าที่นี่น่าจะใกล้ได้ฉีดแล้วครับ ตอนนี้ฉีดอยู่กับบุคลากรทางการแพทย์อยู่นะฮะ เดือนนี้ไม่แน่เดือนหน้าผมอาจจะได้ฉีดกันนะครับ ผมเชื่อว่าทางนี้ก็เร่งให้ฉีดแล้วครับ คือความหวังก็คือวัคซีนอย่างเดียวเลยครับ ก็คือถ้าฉีดวัคซีนกันครบๆแล้วเนี่ยก็ น่าจะจบวิกฤตนี้นะฮะ แต่ผมเชื่อว่าก็ก็ยังกลับมาไม่ปกตินะก็อาจจะต้องระวังอีก เชื้อตัวใหม่เชื้อกลายพันธุ์ รวมถึงเศรษฐกิจด้วยนะครับ ทรุดกันทั้งโลกเลย ไม่รู้ฮ่องกงนี่ อีก สามสี่ ปีกว่าจะฟื้นแล้วมั้ง ผมดูแล้วเพราะว่า ร้านรวงร้านอาหารโดนปิด เงียบเหงากันหมดนะฮะ เดี๋ยวผมได้ออกไปได้นะครับ จะไปเดินสำรวจเมืองเนี่ยย่านเนี้ยผมอยู่จิมซาจุยเลยนะ ย่านช้อปปิ้งเลยนะ ยังรู้สึกเงียบๆนะครับ เดี๋ยวจะออกไปเดินดูถนนด้านหน้าว่าเป็นยังไงนะฮะ จำได้เมื่อปีที่แล้วที่เริ่มระบาดที่จีนแล้วผมอยู่ที่จีนนะฮะ พอมีการประกาศว่ามันระบาดแล้วให้ทุกคนเก็บตัวนี่คือ ผมทานข้าวจากบ้านญาติฝั่งนึงเดินกลับบ้านตัวเองเนี่ย เดินประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที เจอแค่วัยรุ่นแปดคนนะครับ ที่เดินบนถนนด้วยกันในเมือง เงียบสงัดนะครับ ตอนสามทุ่ม เงียบแบบไม่มีใครออกมาแล้วอะ ส่วนที่นี่ที่มาได้แต่นั่งมองบน หน้าต่างออกไปก็รู้สึกว่า อืม เงียบเหงา เงียบเหงาไปเยอะเลย เงียบเหงาไปแบบ จากเทียบปัจจุบันคนจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดินไปเดินมาเนี่ย เหลือประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ คือเดินกันเงียบมาก น้อยมากนะฮะ ทุกคนก็อยู่บ้านนะฮะ work from home กัน อืม ปลาเหลือสองชิ้นแล้ว ข้าวเหลือเกินครึ่งเลย ก็แสดงว่าคืนพรุ่งนี้ผมต้องมีอาหารที่ถูกปากผมนะครับ มารอมื้อคืนพรุ่งนี้เลยแล้วกัน ส่วนมื้อนี้ก็ไม่แย่ครับ แต่ก็ไม่ได้ถูกใจอะไรมาก พอแหลกไล่ กินกักตัวนะ พ้นวิกฤตไปก่อน อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือ จะหากินที่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวไม่แน่ฮะ อาจจะเปิด ก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่เองซะเลยนะครับ เดี๋ยวเก็บทุนก่อน เริ่มจุกแล้วครับ ปลาเหลือชิ้นนิดเดียวเองนะครับ แต่ข้าวยัง เหลือเยอะอยู่ ไม่น่าจะหมด ข้าวก็จืดจืด ไม่ไหวแล้วครับ อิ่ม ทานไม่หมดแหละ ข้าวยังเหลือนะ แต่ไม่ไหวแล้วจ้ะ กลับหมดแล้ว รอดตายเพราะโค้กนี่แหละ นะครับ ก็จบไปอีกมื้อนึงนะครับ อาหารกินกินกักตัวนะครับ วันที่ห้าแล้ว มื้อค่ำนะครับ มื้อที่สามแล้วนะครับ เหลืออีกกี่วันวะ สิบหกวันนะครับ อีกสิบหกวันคูณไปอีกสามมื้อนะครับ อีก ต้องต้องทนอีกเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เจอกันมื้อหน้าครับผม ก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe ด้วยนะครับ ทานข้าวไปด้วยกันนะครับ กินกักตัวครับ บายจ้ะ